ค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็หลังจากที่มีการสอบ midterm กันไปเนาะ เราก็จะมาขึ้นเรื่องใหม่กันนะคะ ทีนี้การสอบ midterm นะคะ ประกาศคะแนนไปแล้วก็เดี๋ยวจะนัดนะคะ นัดสอบซ่อมสำหรับคนที่สอบตกเนาะ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดครูจะแจ้งผ่านประกาศใน Google Classroom นะคะวันนี้นะคะเราจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ เนื้อหาใหม่ของเรานะคะ จะอยู่ในหน้า 45 นะคะ 43 44 45 โดยประมาณนะคะ เราจะพูดเรื่องแรงในธรรมชาตินะคะ แรงในธรรมชาติ แรงในธรรมชาติเป็นยังไงนะคะ แรงในธรรมชาติก็จะเป็นแรงที่เกิดขึ้นในธรรมชาตินะคะ ที่เราสามารถพบเห็นได้ในธรรมชาติทั่วไปนะคะ หรือเป็นแรงอีกแรงหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นแรงที่ไม่จำเป็นจะต้องมีการสัมผัสกันนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมีการสัมผัสกัน หรือว่าเรียกง่ายๆก็คือเป็น non contact force นะคะ ชื่อภาษาไทยไม่รู้ แรงที่มันไม่ต้องสัมผัสกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงหลักๆแล้วนะคะ แรงในธรรมชาติที่เราพบเห็นได้ง่ายก็คือ 1 แรงโน้มถ่วง 2 แรงแม่เหล็กไฟฟ้า 3 แรงแบบเข้ม 4 แรงแบบอ่อนนะคะ หลัง midterm เราจะเรียนพวกนี้แค่ 4 หัวข้อ แต่เป็น 4 หัวข้อที่แบบจะไปหนักกับตรงนี้นะคะ แล้วก็ 2 เรื่องนี้เนาะ วันนี้นะคะเราจะพูดแค่เรื่องแรงโน้มถ่วงก่อนทุกคนรู้จักแรงโน้มถ่วงกันอยู่แล้วถูกไหมแรงโน้มถ่วงนะคะ แรงโน้มถ่วงเป็นยังไงนะคะ แรงโน้มถ่วงก็คือแรงที่เรารู้แค่ว่าอ๋อครูคะนิวตันนะคะเขานอนอยู่ใต้ต้นแอปเปิลถูกไหมแล้วก็เห็นว่าแอปเปิลตกลงมา ก็เลยรู้ว่าเอ้ยมันมีแรงโน้มถ่วงนะอย่างนี้ถูกไหมคะทีนี้นะคะแรงโน้มถ่วงของเราเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบถ้าเราอยู่บนโลกนะคะถ้าเราอยู่บนโลกเราก็จะมีแรงที่โลกดูดเรานะคะมีแรงที่โลกดูดเราในขณะเดียวกันเราก็ดูดโลกเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยแรงโน้มถ่วงนะคะแรงโน้มถ่วงมันก็จะเป็นแรงที่โลกทำการกระทำกับวัตถุที่อยู่บนโลกทำให้ทุกอย่างตกลงมาตรงนี้ก็จะเป็นแรงโน้มถ่วงเป็นแรงที่ครูไฮไลท์ตรงนี้นะคะชี้เข้าสู่โลกเนาะแรงโน้มถ่วงตรงนี้นะคะเราใช้สัญลักษณ์ว่าเป็น F ห้อย G ทำไมเป็น F ห้อย G มันคือ gravity force นะคะ ดังนั้นเด็กๆจะเห็นว่าถ้าเราอยู่บนโลกนะคะ โลกก็ดึงดูดเรา เราก็ดึงดูดโลก เพราะฉะนั้นไอ้ตัวแรงโน้มถ่วงตรงนี้ค่ะ มันก็จะเป็นแรงที่เราถูกโลกดึงดูดเข้ามา ในขณะเดียวกันนะคะ นอกจากเราสามารถอยู่บนโลกได้แล้วนะคะ มีอะไรอีกเราก็เคยเห็น ดวงจันทร์โคจรรอบโลกถูกไหมคะทำไมดวงจันทร์ถึงสามารถโคจรรอบโลกได้ เพราะว่าบนดวงจันทร์มี แรง ไม่ใช่ เพราะว่าโลกมีแรงดึงดูดถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นพอโลกมันมีแรงดึงดูด โลกก็ดูด ดวงจันทร์เข้าไป ดวงจันทร์ก็ถูกโลกดูดนะคะ ในขณะเดียวกันตัวโลกก็ถูกดวงจันทร์ดูดมาเช่นกัน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะนี้ก็คือทำให้ดวงจันทร์สามารถเคลื่อนที่รอบโลกได้ เพราะว่าโลกดึงดูดดวงจันทร์ดวงจันทร์ก็ ดึงดูดโลกนะคะเราเรียกตรงนั้นว่าแรงโน้มถ่วง ดังนั้นเนี่ยการที่ดวงจันทร์สามารถเคลื่อนที่รอบโลกได้ เพราะว่ามันมีแรงโน้มถ่วงทำหน้าที่เป็นแรง เข้าสู่ศูนย์กลางทำไมถึงเข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงจันทร์เคลื่อนที่รอบโลกเป็นวงกลม นะคะ ในขณะเดียวกันถ้าเป็นดวงอาทิตย์สังเกตง่ายๆเลย ถ้าเราสังเกตว่า ครูคะโลกก็อยู่ในวงโคจรของดวงอาทิตย์นะ ก็คือเราโคจรรอบดวงอาทิตย์ถูกไหมคะ เพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่า โลกดึงดูดดวงอาทิตย์ และดวงอาทิตย์ก็ดึงดูดโลกนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วแรงโน้มถ่วงนะคะ มันจะเป็นแรงที่เกิดขึ้นก็คือเป็นแรงที่เป็นแรงกิริยากับแรงปฏิกิริยาเกิดขึ้นพร้อมกัน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมี แรงดึงดูดเกิดขึ้น ซึ่งเราจะเรียกตรงนั้นว่าแรง กฎความโน้มถ่วงสากล ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะทีนี้เรามาพิจารณาที่โลกพิจารณาที่โลกอย่างเดียวก่อนนะคะ เนื่องจากว่าโลกมีแรงโน้มถ่วง ทิศทางของแรงโน้มถ่วงของโลก จะชี้ลงพื้นเสมอ เพราะฉะนั้นทิศทางของแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ จะชี้ลงพื้นเสมอ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ดังนั้นพอมันชี้ลงพื้นเสมอนะคะ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างที่อยู่บนโลกตกลงสู่พื้นนะคะถ้าครูสังเกตสักช่วงหนึ่งมีต้นแอปเปิลอยู่นะคะ ลูกแอปเปิลก็จะตกลงพื้นเสมอ ทีนี้มันไปเหมือนอะไร มันเป็นเหมือนการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งอะค่ะ ซึ่ง วัตถุมันจะตกลงพื้น มันจะตกด้วยความเร่งที่เป็นค่า g ซึ่งค่า g ของเราคือค่าอะไรนะ ความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงถูกไหม ความเร่งโน้มถ่วงแล้วกันเนาะ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากกฎของนิวตัน จากซิกมา F เท่ากับ ma นะคะ นักเรียนจะได้ว่า แรงโน้มถ่วง มีค่าเท่ากับมวลคูณกับความเร่งก็คือค่า g อันนี้คือการหาค่าแรงโน้มถ่วง นะคะ ซึ่งแรงโน้มถ่วงเราจะไปรู้จักในอีกชื่อหนึ่งก็คือ น้ำหนักค่ะ หนูก็จะได้มา1ความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แรงโน้มถ่วงของเรานะคะ ถ้าอยู่บนโลกก็จะมีค่า g ของโลกก็คือ 10 แต่ถ้าเราไปอยู่บนดวงจันทร์ก็จะมีค่า g ของดวงจันทร์ ก็ขึ้นอยู่กับว่าดาวเคราะห์ ขึ้นอยู่กับว่าหนูจะไปอยู่บนดาวเคราะห์ดวงไหน นะคะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงว่า ก่อนที่จะไปพูดถึง เขาเรียกว่าอะไร แรงดึงดูดระหว่างมวล เราจะพูดถึงคำว่าสนามโน้มถ่วงก่อนนะคะ เด็กๆอาจจะงงว่าเอ๊ะสนามคืออะไรนะคะ สนามโน้มถ่วงค่ะ สนามโน้มถ่วงนะคะ สนามโน้มถ่วงง่ายมาก สนามโน้มถ่วงก็คือที่ที่มีแรงโน้มถ่วง หลายๆแรงอยู่ด้วยกัน เราจะเรียกมันว่าเป็นสนามโน้มถ่วง เพราะฉะนั้นเนี่ยโลกของเรามีแรงโน้มถ่วง ซึ่ง อยู่บนตามพื้นตามแบบลักษณะของโลกก็หลายๆแรงถูกไหมคะ หลายๆแรงเพราะว่ามันชี้เข้าสู่ศูนย์กลางเนาะ ไปอยู่ตรงไหนก็จะมีแรงโน้มถ่วง ลักษณะแบบนี้เราก็จะเรียกว่ามันเป็นสนามโน้มถ่วง ก็คือมีแรงหลายๆแรงนะคะอยู่ เราจะเรียกว่าเป็นสนาม เพราะฉะนั้นถ้ามีแรงโน้มถ่วงเยอะ ก็จะเรียกว่าเป็นสนามโน้มถ่วงนะคะ ทิศทางของสนามโน้มถ่วงของโลกก็คือชี้เข้าสู่จุดศูนย์กลางของโลกแบบนี้เนาะทีนี้ไอตัวแรงโน้มถ่วงมันมาจากไหนนะคะ มันมาจากแรงดึงดูดระหว่างมวลค่ะ แรงดึงดูดระหว่างมวลนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่ามันเป็นกฎ ความโน้มถ่วงสากล นะคะ มันมาได้ยังไงนะคะ มันบอกว่า ถ้าวัตถุมีวัตถุสองก้อนอยู่ด้วยกัน มันจะมีแรงดึงดูดเข้าหากัน นะคะ มันจะมีแรงดึงดูดเข้าหากันนะ ตามหลักของทฤษฎีของ นิวตันบอกว่าอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ากรณีที่เรานะคะ กรณีที่เรามีวัตถุสองก้อนอยู่ด้วยกัน วัตถุสองก้อนถ้ามีมวลเท่ากัน นะคะ มีมวลเท่ากันอยู่ในระยะห่างกันโดยวัดจากตำแหน่งศูนย์กลางของมวล นะคะ ถ้ามีมวลเท่ากันแล้วอยู่ในระยะระยะหนึ่ง นะคะ มันจะเกิดแรงดึงดูดระหว่างมวลขึ้น นะคะ มันจะเกิดแรงดึงดูดระหว่างมวลขึ้น ก็ตามลูกศรเลย วัตถุสีเขียวก็จะดึงดูดวัตถุสีเหลือง ในขณะที่วัตถุสีเหลืองก็จะดึงดูดวัตถุสีเขียวนะคะสองแรงนี้นะคะ ถือว่าเราเรียกว่าเป็นแรงดึงดูด ทีนี้แรงดึงดูดตรงนี้นะคะ เด็กๆจะเห็นได้เลยก็คือว่ามันมีทิศทาง ตรงกันข้าม กระทำกับวัตถุคนละชนิดกัน ตัวนี้เนี่ยสังเกตก็คือมันไม่จำเป็นต้องสัมผัสกัน มันก็มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ นั่นหมายความว่าแรงดึงดูดตรงนี้นะคะ ทั้งสองแรงนี้จะมีขนาดเท่ากัน แต่ทิศทางตรงกันข้าม เรียกง่ายๆก็คือเป็นแรง กิริยา และแรงปฏิกิริยา เป็น action เท่ากับ reaction นั่นเองนะคะ เป็นแรงคู่กิริยากันเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะมีขนาดเท่ากันนะคะ ในขณะเดียวกันถ้าเด็กๆสังเกตเห็นถ้าครูเปลี่ยนขนาดของมวลให้มันใหญ่ขึ้น แต่ระยะห่างยังเท่าเดิมนะคะ เปลี่ยนขนาดของมวลให้มันใหญ่ขึ้น เราจะสังเกตว่ายิ่งมวลใหญ่ขึ้นนะคะ มันก็จะมีแรงดึงดูดมากขึ้น นะคะ ยิ่งมวลใหญ่แรงดึงดูดก็จะมาก เอาง่ายๆเลยสมมุติว่าเวลาที่เราอ่ะเคยทุกคนน่าจะเคยเล่นแทมโบลีน ถูกไหมที่มันเป็นตัวกระโดดอะค่ะ ที่เราเอาไว้โดด ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนที่มีมวลมากๆหรือว่าตัวใหญ่ๆอะนะคะ มาอยู่ตรงแทมโบลีน มันก็จะจมลงไปเยอะเลยถูกไหมคะ นั่นหมายความว่ายิ่งมวลมากนะคะ แรงดึงดูดก็จะมาก เหมือนจะแบบดึงดูดให้ทุกคนเข้าหาได้มากขึ้นนะคะ นั่นหมายความว่าแรงดึงดูดนะคะจะขึ้นอยู่กับมวล ถ้ามวลมากแรงดึงดูดก็จะมาก มวลน้อยแรงดึงดูดก็จะน้อยนะคะ ในอีกกรณีหนึ่งนะคะ ในอีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่าครูมีวัตถุอยู่นะคะสองกรณี กรณีแรกก็คือสีเขียวกับสีเหลืองเหมือนกัน อยู่ห่างกันในระยะหนึ่ง อีกกรณีหนึ่งทั้ง4อันเนี่ยมีมวลเท่ากันหมดเลย จับมันแยกห่างออกจากกันนะคะ นักเรียนคิดว่าอยู่ใกล้กับอยู่ไกล อันไหนจะมีแรงดึงดูดมากกว่ากัน แน่นอนนะคะว่าถ้ายิ่งเราอยู่ใกล้กันนะคะ แรงดึงดูดของเราก็จะมาก ในขณะที่ถ้าเรายิ่งอยู่ห่างกันนะคะ แรงดึงดูดของเราก็จะน้อยลง ดังนั้นนะคะ ถ้าแรงดึงดูดน้อย ระยะห่างก็จะเป็นไง จะมากนะคะ ในขณะที่แรงดึงดูดมากระยะห่างก็จะน้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวปัจจัยที่มีผลเกี่ยวกับแรงดึงดูดระหว่างมวลนะคะ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งกับโลก ดวงจันทร์ ดาวเคราะห์ เป็นต้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ ยกตัวอย่างสักนิดนึงเป็นแบบฝึกหัดเล็กๆนะคะ แบบฝึกหัดตรงนี้นะคะ ก้อนหินก้อนหนึ่งนะคะ บนโลกมีน้ำหนัก 49 นิวตันนะคะ ขณะที่ความเร่งโน้มถ่วงบนผิวโลกนะคะ มีขนาดเท่ากับ 9.8 ถามว่า มวลของวัตถุก้อนนี้จะมีขนาดกี่กิโลกรัมนะคะจากน้ำหนักของเราหาได้จากมวลคูณกับค่า g นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูก็แทนค่าเข้าไปน้ำหนักคือ 49 นิวตันนะคะ มวลเป็นเท่าไหร่ไม่รู้เนาะ ส่วนค่า g ก็คือ 9.8 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ไปหาเอาเองนะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย 49 หาร 9.8 ได้ 5 นะคะ ได้ 5 กิโลกรัม อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ได้อยู่บนโลกแล้วนะ ตอนนี้อยู่บนดวงจันทร์นะคะ มีมวล 100 กิโลกรัมนะคะ ชั่งน้ำหนักออกมาได้ 160 นิวตัน ถามว่าความเร่งของวัตถุจะเป็นเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้เขาถามหาค่า g บนดวงจันทร์เนาะ เพราะฉะนั้นน้ำหนักของหนูเท่ากับมวลคูณกับความเร่งนะคะ แทนค่าเข้าไปนะคะ น้ำหนักเป็น 160 นะคะ มวลเป็น 100 ค่า g เท่าไหร่ไม่รู้ เพราะฉะนั้นค่า g ก็มีค่าเท่ากับ 1.6 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือการหาว่าน้ำหนักมีเท่าไหร่หาน้ำหนักก็คือแรงโน้มถ่วงนะคะเนาะ ตัวอย่างแค่2ตัวอย่างนะคะทีนี้เราใช้ความรู้จากแรงโน้มถ่วงและสนามโน้มถ่วงมาใช้อะไรบ้างนะคะ 1ก็คือเราเอามาใช้กับ ด้านงานวิศวกรรมนะคะ หรือว่างานก่อสร้าง อย่างแรกเลยนะคะเขาใช้ แรงใช้ประโยชน์จากแรงโน้มถ่วงหรือว่าสนามโน้มถ่วงของโลกในการตอกเสาเข็มค่ะ ในการตอกเสาเข็มปกติแล้วเด็กๆเราจะเห็นว่าเสาเข็มมันก็คือการตอกเสาลงไปที่พื้นค่ะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะมีเสาอยู่ถูกไหมแล้วเวลาที่เราจะทำการตอกเหมือนเราตอกตะปูอะค่ะแต่ว่าเราจะใช้ตัวแบบตัวน้ำหนักใหญ่ๆคอยแบบปล่อยให้มันตกลงมาก็คือใช้แรงโน้มถ่วงของโลกช่วยทำให้ตอกเสาลงไป พื้นดินนะคะอันนี้คืออย่างแรก2ก็คือเราจะใช้ประโยชน์จากการวัดนะคะในทางอุตสาหกรรมหรือว่าในทางก่อสร้างเนี่ยเราจะเรียกมันว่าเป็นลูกดิ่งสำหรับก่อสร้างนะคะ วิธีการเป็นยังไงมันคือคล้ายๆลูกดิ่งที่เป็นแบบนี้ค่ะเป็นแบบคล้ายๆลูกข่างนะคะแล้วก็มีเชือกทีนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะคะในการก่อสร้างเนี่ยเขาต้องการให้ได้ระดับที่มันตรงเท่ากันหมด นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำการวัดเนี่ย เพื่อความผิดพลาดน้อยที่สุดก็คือใช้แรงโน้มถ่วง ของโลกเพราะว่าเรารู้ว่าโลกแรงโน้มถ่วงวัตถุมันจะตกลงพื้นเสมอถูกไหมคะเพราะฉะนั้นไอ้เชือกที่เขาห้อยไว้เนี่ยมันก็จะ เป็นเส้นตรงที่มันเป็นแนวพอดีกันนะคะจะใช้เป็นตัววัดในลักษณะแบบนี้เนาะอันนี้คือประโยชน์ในด้านแรกนะคะในด้านที่2นะคะ ใช้สำหรับในการผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ ใช้ผลิตกระแสไฟฟ้ายังไงอย่างแรกเลยนะคะก็คือการผลิต เขาเรียกว่าอะไรอะ โรงงานไฟฟ้า ไฟฟ้าจากพลังงานน้ำนะคะ วิธีการทำยังไงนะคะ ก็คือปกติแล้วเนี่ยเรารู้อยู่แล้วถูกไหมว่าน้ำตกจากที่สูงลงไปสู่ที่ต่ำเขาก็ทำการสร้างเขื่อนนะคะ ให้แบบน้ำอยู่บนด้านสูง แล้วก็ทำสร้างด้านล่างให้มันต่ำลงมา น้ำมันก็จะตกลงไปข้างล่าง ทีนี้เวลาที่น้ำมันตกอะค่ะ ถ้าเรารู้เลยว่าเวลาที่เราเล่นน้ำตกหรือเล่นสไลเดอร์อะไรอย่างเงี้ย มันจะตกลงมายิ่งน้ำมาก มันก็จะตกลงมาแรงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเอาแรงที่น้ำมันตกลงมายิ่งสูงมากมันก็ยิ่งตกแรงมาก ปริมาณน้ำยิ่งมาก แรงในการตกก็จะยิ่งมาก เขาก็เอาแรงตรงที่น้ำมันไหลตรงนี้ค่ะ เอาไปทำเป็นเหมือนแบบดัดแปลงให้มันไปสร้าง พลังงาน ไปทำให้มันปั่นไฟแล้วเกิดพลังงานไฟฟ้าได้ ในลักษณะแบบนี้นะคะ เหมือนไปหมุนกังหันของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า นะคะ เราก็จะสามารถผลิตไฟฟ้าได้ออกมา เนาะอันนี้ก็คือการสร้างเขื่อน ส่วนใหญ่ก็จะเห็นได้ที่เขื่อน อะไรศรีนครินทร์นะคะ ต่อไปนะคะ อีกอันนึงที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าก็คือเป็นโคมไฟโน้มถ่วงนะคะ โคมไฟความโน้มถ่วงเป็นยังไงเขาจะมีโคมไฟตรงนี้จะเป็นโคมไฟ นะคะเด็กๆอาจจะไม่เคยเห็นภาพเนาะคือส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะใช้ในลักษณะที่เป็นแบบ เหมือนเป็นไฟเล็กๆที่ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าหรืออะไรมากนะคะ ก็เขาก็จะมี ถุงทรายหรือว่าตัวถ่วงน้ำหนักอยู่2อันแบบนี้ นะคะ แล้วไอ้ตัวถ่วงน้ำหนักอะปกติแล้วเราจะรู้ว่าอันนี้เป็นก้อนเล็กอันนี้เป็นมวลก้อนใหญ่ มันก็จะตกมาอย่างนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้เชือกที่มันแขวนไว้อะค่ะมันก็จะทำให้มอเตอร์ที่อยู่ข้างในอะค่อยๆขยับหรือว่าค่อยๆหมุนหลักการคล้ายๆกับเขื่อนเลยพอมันเริ่มหมุนนะคะมันก็จะเกิดไฟฟ้าเกิดขึ้นนะคะเหมือนไปหมุนตัวมอเตอร์ข้างในเนาะลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะอีกด้านหนึ่งค่ะที่เป็นด้านการแพทย์นะคะ ด้านการแพทย์มีอะไรบ้าง1ค่ะเราอาจจะเคยเห็นบ้างเวลาที่ไปเยี่ยมนะคะญาติหรือว่าคนรู้จักที่โรงพยาบาลถ้าเราไปในแผนกที่เป็นออร์โธปิดิกนะคะหรือว่าแผนกศัลยกรรมกระดูกค่ะเราจะเจอผู้ป่วยที่แบบบางคนเขาจะแบบยกขาขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเขาจะมี ตัวน้ำหนักห้อยขาไว้อยู่ นะคะห้อยไว้เหมือนไม่ใช่ว่าห้อยขาเหมือนจะมีลอกคล้องแล้วก็จะห้อยไว้อีกด้านหนึ่งก็คือมันจะเป็นการรักษาในลักษณะที่ไม่ต้องผ่าตัดคือเหมือนเป็นการทำให้กระดูกเชื่อมเองแล้วก็ยืดกระดูก นะคะลักษณะจะเป็นแบบนี้อันนี้เราเรียกว่าเหมือนเป็นการรักษาแบบถ่วงน้ำหนัก นะคะครูก็ไม่แน่ใจว่าชื่อภาษาไทยคืออะไร นะอย่างที่สองนะคะอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการที่การจัดท่าผู้ป่วย นะคะคือเรารู้อยู่แล้วว่า วัตถุจะตกลงพื้น ในกรณีที่มีน้ำท่วมปอดหรือว่ามีน้ำอยู่ในปอดนะคะ เขาก็จะจัดให้ผู้ป่วยเนี่ยนอน โดยการที่เอาหน้าเนี่ยค่ะ ในการเอาหน้าหรือว่านอนให้หัวลงไปนะคะ ให้หัวลงไปให้ตัวน้ำจากปอดไหลออกมา จากปอดนะคะ หรือแม้กระทั่งการที่ เลือดของ สมองขาดเลือดนะคะ เราก็จะจัดท่านอนให้เหมือนกับให้หัวลง หรือว่าให้หัวสูงกว่าเท้าให้หัวต่ำกว่าเท้า เลือดก็จะไหลลงมาในลักษณะแบบนี้ เราก็จะใช้ประโยชน์จากแรงโน้มถ่วงในด้านการแพทย์นะคะสำหรับคาบนี้เนี่ยครูก็จะ เขาเรียกว่าอะไรครูก็จะจบเรื่องแรงโน้มถ่วง แล้วเดี๋ยวคาบหน้าค่อยมาต่อเรื่องแรงไฟฟ้ากับแรงแม่เหล็กกัน นะคะ ก็ขอจบคลาสเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ